ครับ สวัสดีครับ นักเรียนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีอังกฤษนะครับกศน.อำเภอยะรัง นะครับ NFE ยะรัง Sub District นะครับสนับสนุนการสอนโดยทีมงานกศน.ตำบลเขาตูม นะครับ เป็นไงบ้างครับ สบายดีกันทุกคนนะครับ โอเค เรามาดูหัวข้อในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับนะครับ คำว่าเกรงใจในภาษาอังกฤษนะครับว่า จะมีประโยคอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้นะครับในชีวิตประจำวันของเรา นะครับ นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ว้าวนะครับวันนี้ผมมี 5 ประโยคด้วยกันนะครับที่มีความหมายว่าเกรงใจนะครับในภาษาอังกฤษนั้นเราสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับเป็นช้อยให้เราในการที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ เรามาดูประโยคแรกกันเลยนะครับนักเรียนครับปากกาพร้อมหรือยังครับสมุดโน้ตพร้อมหรือยังครูให้เวลา 5 วินาทีนะครับ one two three four five. Okay, let's start. Okay, the first sentence ประโยคแรกนะครับ first sentence คือ I don't want to impose. I don't want to impose นะครับก็คือนะครับ I don't want to impose นะครับความหมายก็คือมีลักษณะก็คือเกรงใจ นะครับ ประโยคที่สองนะครับ I don't want to intrude. I don't want to intrude นะครับ ความหมายเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือเกรงใจนะครับ ต่อไปประโยคที่3นะครับ The third sentence is I don't want to trouble you. อีกครั้งหนึ่งครับ I don't want to trouble you นะครับ ประโยคที่4ครับ The fourth sentence I don't want to bother you. I don't want to bother you ครับ และเรามาดูประโยคสุดท้ายกันนะครับลองฝึกอ่านกันนะครับลองรีเพลย์ใหม่นะครับแล้วก็ฝึกอ่านนะครับ ประโยคสุดท้ายก็คือ I don't want to inconvenience. I don't want to inconvenience นะครับความหมาย5ประโยคนี้ก็คือ เกรงใจนะครับในภาษาอังกฤษเป็นช้อยให้เราไปใช้ในชีวิตจริงได้ ในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะ อ่านเป็นประโยคอีกรอบหนึ่ง I don't want to impose. ประโยคที่2 I don't want to intrude. อ่านตามครูเลยนะครับ ประโยคที่3ก็คือ I don't want to trouble you. ประโยคที่4นะครับก็คือ I don't want to bother you.
I don't want to bother you. ประโยคที่ 5 นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ I don't want to inconvenience. I don't want to inconvenience ครับ 5 ประโยคนะครับ ความหมายก็คือเกรงใจในภาษาอังกฤษ เวลาเราเกรงใจใครนะครับ เราใช้ประโยคเหล่านี้ได้เลยนะครับ 5 ประโยคที่ครูได้นำเสนอนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับ นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ กับคำว่าเกรงใจในภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ สามารถโพสต์นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมาตอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับอาทิตย์หน้านะครับ See you on next week in the same time. Welcome all of you here to learn about English, like short English here. Okay. Bye bye.